นี่ครับปากทางเข้าถ้ำนะครับ ก็จะมีเป็นรูปนะฮะเป็นรูปหล่อ นะครับ พระเกจินะครับ ประดิษฐานอยู่ฮะ อันนี้สวยเนาะ ว้าว ด้านบนก็จะมีเป็น พ่อแก่นะครับ เหมือนเป็นพ่อแก่พ่อครูต่างๆฮะเป็นรูปปั้นเป็นรูปแกะสลัก สาธุครับ ขออนุญาตครับ นี่ฮะทุกคน L ห้าหนึ่งห้า โอ้โหพระพุทธรูปดูเก่าแก่มากฮะ นี่ครับบรรยากาศครับทุกคน วัดถ้ำอ่างหินนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติฮะทุกคน นี่ฮะมันเป็นน้ำหยดลงมาแล้วน้ำมันจะพาแร่ธาตุมาด้วยนะครับเนี่ยครับมาเกิดการ ตะกอนเนาะ นะฮะมันก็จะเกาะตัวกันเป็นหินงอกหินย้อยในอนาคตครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับปอน Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมยังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับยังอยู่ในอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับเช้านี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเที่ยวนะครับที่วัดถ้ำอ่างหินครับเป็นวัดถ้ำที่มีความสวยงามอีกวัดหนึ่งเลยครับทุกคนอ่าดูในรีวิวมานะครับโอ้โหถ้ำสวยถ้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้ำโบราณมากครับทุกคนนะฮะตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับเหลือประมาณห้าร้อยเมตรครับทุกคน เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆไปพร้อมๆกันเลยครับนี่ครับทางก็เป็นจะเป็น
อีกสองร้อยเมตร
ทางดีเลยนะครับ
เลี้ยวซ้าย
เป็นทางถนนคอนกรีตมาถึงที่วัดเลยครับทุกคนมาเที่ยวกันได้นะครับวัดถ้ำอ่างหินอำเภอด่านมะขามเตี้ยครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ
อ่าเรามาถึงแล้วครับทุกคนวัดถ้ำอ่างหินนะครับ ครับทุกคนครับผมจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนนะครับมาถึงแล้วครับวัดถ้ำอ่างหินนะครับอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัด กาญจนบุรีครับ เอ้าเห็นบันไดทางขึ้นละ โอ้ที่นี่ลิงเยอะนะครับแล้วก็ <laughs> ลิงตัวใหญ่ด้วยทุกคนโอ้โหไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ วัดถ้ำอ่างหินนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยผมไม่เคยมานะครับทุกคนก็ไปสำรวจ ถ้ำพร้อมๆกันเลยครับทุกคนเนี่ยฮะเบื้องหน้า นะฮะตรงนี้จะมีพระพุทธรูปนะครับพระประธานประดิษฐานอยู่นะครับ นี่ ทางขึ้นโอ้โห ดูเงียบสงบมากแล้วก็ดูแบบ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากครับทุกคน เมื่อกี้ผมได้มีโอกาสเจอพระคุณเจ้านะครับ นะฮะพระอาจารย์บอกว่าขึ้นไปได้เลยครับข้างบนนะครับก็ ต้องระวังลิงนิดนึงครับเพราะว่าน้องลิงจะเยอะหน่อยฮะทุกคน นี่ฮะดูจากลักษณะ พระประธานมีลูกกรงกั้นด้วยก็ ลิงน่าจะเยอะครับทุกคนนู่นเจอแล้วตัวเบอเริ่มเลยลิง นี่ครับปากทางเข้าครับทุกคนก็จะมีรูปปั้นนะครับเป็น สัตว์ต่างๆฮะทุกคน นี่ฮะ โอ้ตรงนี้อะไรไดโนเสาร์เหรอ ไดโนเสาร์ใช่ไหม ดูสิ ไปครับ วัดถ้ำอ่างหินนะครับ โอ้เราเจอน้องหมา เห่าต้อนรับ วัดถ้ำอ่างหินนะครับ นี่ อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีครับทุกคน ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกัน วัดดูมีความเก่าแก่ดูมีความแบบ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับทุกคน ตอนนี้เป็นช่วงเช้านะครับ เก้าโมง เก้าโมงสิบนาทีทุกคน วัดถ้ำอ่างหินนะ ตรงนี้เป็นกุฏิหลวงพ่อ กุฏิเจ้าอาวาส อ๋อมาถึงแล้วครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นถ้ำแล้วฮะด้านด้านหน้านี้ก็จะมี องค์หลวงพ่อโสธรนะครับ ประดิษฐานอยู่เดี๋ยวเราไหว้พระก่อนครับทุกคน สาธุครับขออนุญาตครับ นี่ครับบรรยากาศครับทุกคน วัดถ้ำอ่างหินนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติฮะทุกคน ปากทางเข้าถ้ำก็ ทางวัดก็จะทำเป็น ศาลา นะครับนี่ครับ เป็นศาลานะ โอ้สวยงามทีเดียวครับ เห็นเอาไฟฉายมาไหม โอเคครับทุกคน นี่ครับปากทางเข้าถ้ำนะครับ ก็จะมีเป็นรูปนะฮะเป็นรูปหล่อ นะครับ พระเกจินะครับ ประดิษฐานอยู่ฮะ อันนี้เป็นปากทางเข้าถ้ำนะ นี่ฮะ ถ้ำมันเป็นถ้ำแบบ มีสองทางเข้านะทุกคน นี่ครับ เข้ามาก็ โอ้เป็นถ้ำที่สวยงามทีเดียวฮะ แล้วก็ มีกลิ่นมูลค้างคาวนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่ครับทุกคน โอ้สวยมากเลย ดูสิ นี่ฮะ สวยมากครับ ด้านในจะมีองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ประดิษฐานอยู่ทุกคน ด้านนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ขออนุญาตนะครับ ประดิษฐานอยู่ฮะ สวยงามครับ ดูความเป็นธรรมชาติทุกคน โอ้สวยนะ ดูหินงอกที่มันเกิดใหม่ฮะ เห็นไหม นี่ฮะ มันเป็นน้ำหยดลงมาแล้วน้ำมันจะพาแร่ธาตุมาด้วยนะครับ เนี่ยครับ มาเกิดการ ตะกอนเนาะ นี่ฮะ มันก็จะเกาะตัวกันเป็นหินงอกหินย้อยในอนาคตครับทุกคน สวยงามอ่ะ มาเที่ยวได้ครับ ขึ้นมาไม่ไม่สูงมากนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเป็นโพรงเข้าไปนะเหมือนเป็นประตู ประตูโค้งๆเข้าไปทุกคน ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานครับ สาธุครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้โหพระพุทธรูปดูเก่าแก่มากฮะ เห็นไหม มีทางวัดมีไฟแสงสว่างนะครับ ก็ ผมอาจจะไม่ได้ใช้ไฟฉายนะทุกคน น่าจะเห็นกันอยู่เนาะ นี่ครับ ด้านนี้จะเป็นพระ ปางไสยญาตินะครับ พระนอนปางไสยญาติฮะ สาธุครับ นี่เป็นโพรง อ๋อเป็นลักษณะเป็นโพรงเข้าไปนะคุณ เดี๋ยวผมลองดูว่าด้านใน มีอะไร ครับ ลักษณะเป็นโพรงเข้าไปฮะ เดินมาตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ สวยงามดูศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆครับทุกคน โอ้โห ดูลายหิน ลายธรรมชาติทุกคน สวยนะ เหมือนเป็นฉากกั้นห้องเลยอะครับ มันแบ่ง เห็นไหมฮะ เป็นฉากกั้น เป็นห้อง คือถ้ำเนี่ยไม่ได้ลึกนะครับ ถ้ำ ถ้ำไม่ลึกนะครับ ลักษณะเป็นรูปตัว ยู ครับ เข้าได้สองทาง วนออกอีกทางหนึ่งครับทุกคน เนี่ยฮะ ด้านบนก็จะมีเป็น พ่อแก่นะครับ เหมือนเป็นพ่อแก่พ่อครูต่างๆฮะ เป็นรูปปั้น เป็นรูปแกะสลัก สาธุครับ ขออนุญาตครับ นี่ฮะทุกคน ตรงนี้จะมี เหมือนเป็นตัวเลขเห็นไหมฮะ เห็นไหม เหมือนเป็นอะไรฮะ แอล ห้าหนึ่งห้า สวยงาม ด้านหลังก็จะเป็นพ่อปู่ฤาษีฮะ อ๋อ ด้านนี้เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับ โอ้ดูเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์มาก ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นรูปปั้น เหมือนเป็นรูปปั้นเต่าฮะทุกคน ด้านนี้ก็จะมีเป็นองค์พระพุทธรูปนะครับ พระประธานชื่อสมเด็จองค์ประถมพระพุทธสิกขีทศพล ญาณที่หนึ่งครับ นะ สวยงามทีเดียว ดูศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากเลยทุกคนเห็นไหม เนี่ยครับทางออก เราจะเดินเป็นรูปตัวยูครับ คือถ้ำไม่ลึกมากครับทุกคน มาเที่ยวกันได้ครับที่ วัดถ้ำเขาหินนะครับ วัดถ้ำอ่างหินทุกคน อำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ เป็นถ้ำสวยนะครับ ดู สวยงามมาก สวยเนาะ ว้าว ดู รากต้นไม้ฮะ ชอนชัยออกมาจากข้างนอกนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหม โอ้โห Amazing มากทุกคน นี่จะเป็นด้านนอกแล้วนะ ทางออกแล้วครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็นข้อความเขียนไว้อยู่นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะจางแล้วนะฮะ มองไม่ชัดนะครับ อุปสมบทสองพี่น้องเขาอ่างหินนะครับ สวยงามมากทุกคน โอเคครับทุกคนก็นะครับทั้งหมดนี้ก็คือวัดถ้ำอ่างหินนะครับ ที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ ก็ครบถ้วนนะครับ สวยงามดูศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากเลยนะครับ ทุกคนก็ใครผ่านมาแถวนี้ขอเชิญแวะมาเที่ยวได้ครับนะครับ ไม่น่าไม่น่ากลัวมากนะครับ แล้วก็ทางขึ้นง่ายด้วยครับ ขึ้นไม่ยากครับทุกคนไม่ได้ชันมากครับ นะฮะโอเคก็สำหรับคลิปวัดถ้ำอ่างหินนะครับ ผมต้องขอตัวจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ ไปแล้วครับ